สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูความสวยงามของถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับในจังหวัดตรังที่มีความพิเศษนั่นก็คือ ฝั่งหนึ่งจะเป็นทะเล อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแนวต้นโกงกางที่เรียงรายอยู่สองข้างทาง และถนนสายนี้นะครับ นอกจากจะพาคุณไปสู่จุดหมายที่คุณต้องการแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าระหว่างทางมันจะทำให้คุณรู้สึกประทับใจที่ได้มาเที่ยวบนถนนแห่งนี้ครับ และถนนแห่งนี้นะครับ ก็คือถนนเส้นทางจากหาดปากเมง ไปยังอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม จังหวัดตรังครับ สองข้างทางที่มีทั้งแนวป่าชายเลน และอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นน้ำทะเลสีฟ้ามองออกไปสู่เกาะต่างๆ หลังจากที่เราข้ามสะพานไป เราจะเข้าไปสู่ความเป็นธรรมชาติของแนวต้นสนสองข้างทางที่เชื่อมต่อกันทำให้มีลักษณะคล้ายอุโมงค์และเมื่อเราเข้าไปนะครับ จะทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองได้ขับรถอยู่ท่ามกลางอุโมงค์ครับ สามารถแวะลงถ่ายรูปกันได้ และที่นี่คือ อุโมงค์ต้นสน และแน่นอนครับ ถ้าคุณมาจังหวัดตรัง นอกจากจุดหมายปลายทางที่คุณจะไปแล้ว ผมแนะนำให้คุณมาเก็บ ความทรงจำเก็บบรรยากาศของ ความสวยงามของถนนสายนี้นะฮะ เพื่อเป็นความประทับใจว่าครั้งหนึ่งได้มาเที่ยวจังหวัดตรัง และที่นี่คือถนนเลียบชายหาดปากเมง จังหวัดตรังครับ